หนุ่มศรรามเปิดใจโต้กลับอดีตภรรยาเผยคำพูดจุกอกก่อนโดนบล็อก ล่าสุดหนุ่มศรรามก็ได้เปิดใจครั้งแรกกับทางสื่อแห่งหนึ่งเคลียร์กันชัดๆกับเรื่องราวทั้งหมดว่าโดยสำนักงานข่าวได้ถามว่าทางเขาพูดเรื่องที่พี่หนุ่มติดเหล้าจะชี้แจงอย่างไรผมต้องขออนุญาตเรียนชี้แจงแบบนี้นะครับผมเป็นพ่อคนแล้วอายุขนาดนี้แล้วผมรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ เขาบอกว่าตอนนี้เขาพร้อมจะเลี้ยงลูกแล้วเขาบอกว่าจะปล่อยให้เขาดูแลลูกได้ไหม ผมต้องเรียนแบบนี้ครับว่าทุกอย่างเราทำตามหน้าที่นะครับหน้าที่ก็คือว่าในบันทึกในใบหย่าบันทึกหลังใบหย่าได้บันทึกไว้หมดแล้วว่าผมมีสิทธิ์ที่จะดูแลวีจิแต่เพียงผู้เดียวนะครับแล้วหน้าที่ผมคืออนุญาตให้คุณติ๊กมาเจอลูกเท่านั้นเองแต่เพียงแต่ว่าคุณติ๊กได้บอกความประสงค์ของตัวเองมาแล้วว่าเขาไม่ต้องการลูกเขายกลูกให้ผมมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทำตามในสิ่งที่เป็นความประสงค์ของคุณติ๊กและอยากจะบอกว่าเอกสารหรืออะไรต่างๆหรือว่ารายละเอียดต่างๆผมก็ได้เก็บไว้ให้หมดแล้วครับ